สวัสดีครับผมดิวบิ้วรถนะครับ วันนี้ก็รับรถเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Suzuki Carry นะครับ อีกแล้วนะครับ เพิ่งจะส่งไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นอันนี้เป็น หลังคาอะไรดีนะ ที่เขาเรียกกันนะตู้ทึบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มารับปรับสภาพภายในใหม่ทั้งคันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น คัสซีสีดำนะครับ นี่ครับ เมื่อวานเป็นสีขาวนะครับ ขัดเอาเรื่องเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ดูแผงประตูก่อน เอาเรื่องนะครับ บอกเลยว่าแค่ซอกประตูก็ โอ้โหแล้วนะครับ คือดำมากครับ ทุกซอกจริงๆนะครับ นี่ครับ ทุกซอกเลยดำปีเลยนะครับ ดูคอนโซลหน้านะครับขี้ฝุ่นเยอะมากตามร่องเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ ช่ององช่องแอร์เต็มเลยครับขี้ฝุ่นคอนโซลกลางเยอะมาก พรมพื้น ดำมากเลยครับขี้ฝุ่นขี้ดินเยอะมากครับ เดี๋ยวเขาจะรื้อออกมาซักนะครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะรื้อเบาะกับพรมนะครับ เพราะต้องดูใต้ ใต้พรมด้วยว่าเลอะขนาดไหนครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ดูขนาดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าดำมากครับ ข้างหลังอีกครับ เดี๋ยวดูว่าเลอะอีกครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ นี่ครับดูด้านหน้าไปเลยนะครับนี่ ห้องช่วงหน้านะครับ ดำมาก คือรถใช้งานนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับยังไงมันก็ดำอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ลูกค้ามาทำสักครั้งหนึ่งครับ เคลียร์ ให้ดูรถดูสะอาดตานะครับ เพราะเราก็ใช้รถกันทุกวันนะครับ ดูแลเขาหน่อยนะครับ เพราะรถก็พาเราไปทำมาหากินนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ซอกประตู บอกแล้วว่าเอาเรื่อง โอ้โหเลยนะครับ สุดๆเลยครับ นี่ครับ ช่องแอร์ขี้ฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวเคลียร์ให้ด้วยนะครับ พรมพื้นด้านขวา เดี๋ยวเบาะเครื่องเดี๋ยวต้องต้องรื้อเบาะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกที ตอนรื้อเสร็จแล้วว่าสภาพตอน ที่อยู่หลังเบาะ ใต้เบาะแล้วก็ผมว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้อีกทีนะครับ นี่คัสซีล้างง่ายเลยครับ สีดำ คงจะเป็นสีขาวเนี่ยครับ คงคงพ่นสีกันสนิมไว้เห็นไหมครับรอย ดูตรงในตู้นะครับ ในตู้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เป็นสังกะสี แต่จะมาหนักตอนล้างพื้นเนี่ยครับ นี่ครับพื้น ต้องรู้ว่าจะออกขนาดไหนครับ แต่ว่า น่าจะขาวขึ้นหน่อยอ่ะ ถ้าใช้น้ำยาล้างแล้วนะครับ นี่ครับ นี้แดดดีด้วยนะครับ แดดแรงแต่เช้าเลย มาดูภายในครับ ตอนนี้ก็รื้อภายในออกมาเตรียมตัวซักแล้วนะครับ นี่ครับ ดูพรมพื้นก่อนนะครับ จะพาไปดูใต้พรมนะครับ บอกเลยว่าเต็มข้อเลยครับ นี่ครับ นี่พรมพื้นแบบว่า นี่น่าจะคราบน้ำมันนะครับ เนี่ย นี่ครับ อันนี้ใต้เบาะนะครับ เลื้อออกมาแล้ว เบาะอยู่นี่ครับ นี่ แล้วก็พวกนี้คอนโซล เบลต์นะครับ นี่ครับ เบลต์มีสองเส้นเองครับ นี่ คือในกล่องไม่มีน็อตเลยนะครับ ผมจะคาไว้ ทุกครั้งเลยนะครับ เวลาผมถอดจะพาไปดูภายในนะครับ นี่ครับภายใน โอ้โห ใต้พรมนะครับ บอกเลยว่า เต็มมาก แต่ระบบเครื่องนี่ เต็มเครื่องเลย น้ำมันน้ำมันนี่ครับ คราบน้ำมันเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวก็ต้องอัดฉีดครับ ใช้น้ำยา ตรงเกียร์เบรก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังดำมาก พาไปดูฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซักเลยวันนี้แดดดีด้วยนะครับ แดดแรง แดดแรงมากวันนี้ ร้อนด้วย เต็มข้อ ใต้ผม นี่ครับ ขี้ฝุ่น ธรรมดาครับ รถใช้งาน มันก็ต้องเลอะกันบ้างครับ ค่าน้ำค่าน้ำมัน นี่ครับ ด้านหลังเยอะมากครับอันนี้ ภายในก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับ อ่าดูแผงประตูก่อนนะครับ นี่ครับ ทำความสะอาดลงเงาเรียบร้อยนะครับซอกประตูเราขาดแทนนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ครับ ตอนแรกเยอะมาก ตอนนี้ก็ ขาวสะอาดปกติแล้วนะครับ นี่ครับ พื้น ล้างให้เรียบร้อย เครื่อง ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเงาเรียบร้อย ด้านหลัง นี่ครับ สะอาด ดูดูฝั่งโน้นกันนะครับ นี่พรมครับ พรมก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ จะประกอบกันแล้วนะครับ ไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ฝั่งนี้แผงประตูเรียบร้อยซอกประตู นี่ครับก็มีรอยถลอกนะครับ ขาวสะอาดเหมือนใหม่ นี่ครับ ช่องแอร์ คอนโซลหน้าเงาแวบลงเงาเรียบร้อยครับล้างให้หมดทุก สองฝั่งแล้วนะครับนี่ เครื่องนี่ครับตอนแรกน้ำมันเยอะมากเลยครับให้ดู ตอนแรกน้ำมันเยอะมากตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบเลยนะครับ วันนี้ช่วงนี้ฝนตกต้องรีบประกอบนะครับ ส่งงานครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวจะส่งให้กับ ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ภายในนะครับ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับช่วงลงช่วงล่าง ล้างใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับแผงประตู ซอกประตู ประกอบเข้าทุกชิ้นนะครับน็อตเนิร์ดครบทุกตัวนะครับนี่ครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ ช่องช่องแอร์ใหม่กิฟ คอนโซลกลางครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ครับขาวเลยครับสะอาด ดูฝั่งโน้นนะครับ ซอกประตู ใหม่กิฟ แผงประตูใหม่กริป นี่ครับตรงนี้ฝุ่นจะเยอะหน่อยครับนี่ก็หมดแล้วนะครับ ช่องลงช่องแอร์ นี่ครับ เคลือบเงา เงาแวบ เคลียร์ฝุ่นเรียบร้อย ดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้าล้างเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ดูสะอาดเลยนะครับฝาหน้าครับ นี่ครับ เนียนกริบเหมือนใหม่เลยนะครับ อ๋อ ดูในตู้กันนะครับดูในตู้กัน นี่ครับตู้ ในตู้ก็นี่ก็ได้เท่านี้ครับ ก็ จะเป็นรอยถลอกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ดูขาวๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับ Suzuki Carry นะครับ นี่ครับ ปรับสภาพภายในใหม่ทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคันไหนต่อ รุ่นไหนต่อนะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ รอติดตามชมกันนะครับ